ครับ สวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ ครับ ปลากดที่เตรียมเมื่อกี้แล้วครับ อันนี้ตั้งหม้อขึ้นแล้วครับ กำลังเดือดขึ้นครับ น่ากินน่าทานมากเลย ต้มส้มปลากด ใกล้สุกแล้วล่ะครับ จักหน่อยก็สิตักใส่ถ้วยใส่จานไปกินครับ แกงส้มปลากดใส่ยอดมะขามอ่อน หอมๆ แซ่บๆ อร่อยอร่อยครับ ครับผมท่านผู้ชม เนี่ยครับ ใส่ผักลงไปครับ ผักอะไรบ้าง ผักขะแยง ใบผักอีตู่ ใบกะเพรา ใบหยังก็ได้ครับ ใส่ลงไปหมด ผักแบบนี้ก็ไม่ได้ซื้อครับ เก็บจากสวนหลังบ้านนี่แหละครับ ถ้าฤดูฝนผักกำลังงามๆ ครับ ถูกน้ำฝนก็งามขึ้นครับ ปลูกไว้ครับ ก็ได้กินได้ใช้ประโยชน์แบบนี้แหละครับ ครับผม ไม่ได้ซื้อจากตลาดครับ ผักปลอดสารพิษ มีคุณประโยชน์มากมาย ขอรับครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วขอรับครับผม แกงส้มปลากด ใส่สารพัดผักที่อยู่ในหม้อเมื่อกี้ ตอนนี้สุกแล้วตักใส่ชาม ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ๆ น่าทาน สดร้อนๆ นะครับ ขอรับครับผมท่านผู้ชม ทานข้าวด้วยกัน แกงส้ม ต้มส้มปลากด